สวัสดีครับท่านผู้ชม หลายคนคงสงสัยในเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายออกหรือการย้ายเข้าจะต้องทำอย่างไรบ้าง เปิดตาวันนี้จะพาไปถามเกี่ยวกับวิธีการย้ายทะเบียนบ้านครับ ก่อนที่จะมาติดต่อบริการต่างๆ ต้องมาเริ่มที่จุดบริการด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้อยู่กับผู้ช่วยนายทะเบียน สวัสดีครับ ในการย้ายทะเบียนบ้านต้องทำอย่างไรบ้างครับ
การย้ายมันมีหลายประเภทนะคะ มันมีการย้ายเข้านะคะ แล้วย้ายเข้าย้ายเข้าไปทางอัตโนมัติ แล้วก็ย้ายออกค่ะ
แล้วการย้ายทะเบียนมีกี่ประเภทครับ
จะมีย้ายย้ายออกนะคะ ย้ายเข้าปกติ ย้ายไปทางอัตโนมัติค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ที่ใช้ในการย้ายทะเบียนบ้าน
คือเราต้องดูบุคคลที่มาแจ้งย้ายนะคะว่ามีอายุเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่บรรลุนิติภาวะต้องให้บิดามารดาเป็นผู้แจ้งย้ายนะคะ กรณีที่บรรลุนิติภาวะเจ้าตัวสามารถแจ้งย้ายได้เองค่ะ
ผมสงสัยนะครับ ถ้าเกิดเราย้ายทะเบียนบ้าน เราจะต้องทำบัตรประชาชนพร้อมกันเลยหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วควรต้องทำค่ะต้องถ้าเกิดย้ายที่อยู่ต้องทำภายในหกสิบวันค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราจะย้ายทะเบียนบ้าน จะต้องแจ้งภายในระยะเวลากี่วันครับ
กรณีย้ายย้ายออกหรือย้ายเข้าคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ย้ายเข้าต้องย้ายภายในสิบห้าวันค่ะถ้าย้ายออกไปเพื่อย้ายเข้าที่อื่นก็ต้องภายในสิบห้าวันเหมือนกันค่ะ
สมมุติว่าผมไม่ได้ทำตามกฎหมายเลย ย้ายมาเฉยๆโดยที่ไม่มีการแจ้งย้ายเข้า ตรงนี้จะผิดกฎหมายหรือไม่ครับ
คือจะถูกปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
ต้องจ่ายค่าปรับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ให้คำแนะนำ ผมหวังว่าท่านผู้ชมจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมครับ ต้องทำตามกฎหมายนะครับ เพราะการย้ายทะเบียนบ้านนั้นสำคัญมากเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวเตือนภัยใหม่ๆ หรือคำแนะนำติชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส หรือ Facebook thaideaftv สำหรับวันนี้ผมและทีมงานเปิดตาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ